หนานุ่มนะขนาดหน้าผ้า 80 เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ 200 เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ สามารถนะคะนำไปใช้งานไปทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าหนึ่งเลยค่ะ ใช้แทนผ้าขนหนูได้เลยนะ ใช้เป็นผ้าขนหนูเนาะใช้แทนผ้าเช็ดตัวได้เลย เพราะว่าอะไรคะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายหนานุ่มนะคะ คุณลูกค้าขาและที่สำคัญมากไปกว่านั้น ระบายอากาศดีมากๆเลยซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยให้นุ่มด้วย วันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝาก ซื้อเป็นของขวัญของฝากผ้าไทยสวยๆแบบนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะวันนี้มีทั้งหมด 10 เฉดสีค่ะ วันนี้มีทั้งหมด 10 เฉดสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันด้วยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ เตรียม CF Capture หน้าจอได้เลย เตรียม CF Capture หน้าจอได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาว่ามีเฉดสีอะไรกันบ้างนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากของรับไหว้งานแต่งใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะจัดงานที่บ้านกำลังเตรียมงานจัดงานอยู่มองหาของชำร่วยของที่ระลึกคุณลูกค้าขาคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 150 บาท ราคาผืนละ 150 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ วันนี้มีให้เลือกให้ช็อปทั้งหมด 10 เฉดสีนะ มีให้เลือกให้ช็อปทั้งหมด 10 เฉดสีค่ะ เตรียม CF Capture หน้าจอได้เลย รวมไปถึงนะคะ ทางร้านนะคะจะแพ็คแบบนี้ให้ ทางร้านนะคะจะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลย จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นนะคะ วันนี้ค่ะสั่งซื้อ 3 ผืน วันนี้สั่งซื้อ 3 ผืน คุณลูกค้าขาปกติ 450 บาท ขออนุญาตนะคะ บวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ ขออนุญาตนะคะ บวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 450 บาท บวก 50 บาท เซตนี้ 3 ผืนนะคะ 500 บาท 3 ผืน 500 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งซื้อนะคะนำไปใช้เอง หรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญของฝากก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อหนานุ่ม ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อหนานุ่มนะคะ เป็นผ้านะคะ รุ่นนี้แหละที่นุ่มนะคะนำไปตัดเสื้อของคุณผู้ชายเนาะคุณลูกค้าค่ะที่เป็นทรงคอจีน ทรงคอปกรวมไปถึงนะคะ ที่เป็นนะคะทรงเขาเรียกว่าอะไรนะทรงคอจีนที่แบบติดคอน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะนะขอบพระคุณมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อหนานุ่มผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อหนานุ่ม ราคาผืนละ 150 บาท วันนี้คุณลูกค้าขา3ผืนค่ะ สั่งซื้อ 3 ผืนแล้วก็จะแพ็คแบบนี้ให้ใช่ไหม3ผืน500 บาทจ้ะ3ผืน500 บาท คุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้อยากได้สีอะไร หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรคละสีมาเลยนะคะ คุณลูกค้าขาเราก็จะแพ็คนะคะใส่นะคะถุง Flash Express แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาจัดส่งสินค้านะคะ ผ่าน บริษัท Flash Express แบบนี้นะ คุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะเพราะว่านะคะถ้าเป็นไซส์เล็กแบบนี้มันจะใส่ได้ 3 ชิ้นเนาะคุณลูกค้าขา3ผืนแบบนี้นะคะ500 บาทจ้ะ3ผืนแบบนี้ 500 บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 ทางร้านของเรานะคะ ก็จะใส่ถุงนะคะ แพ็คแบบนี้ไปให้นะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะรับกี่เซตแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ3ผืนแบบนี้3ผืนแบบนี้500บาท3ผืนแบบนี้500บาทค่ะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะคะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะทุกๆเทศกาลงานบุญ ทุกๆเทศกาลงานบุญเลยนะ งานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่าจะเป็นงานเกษียณนะคะ คุณลูกค้าจัดเตรียมไว้นะคะ ซื้อไปเป็นตัวอย่างก่อนก็ได้สั่งซื้อ3ผืนค่ะ คุณลูกค้าจ๋า3ผืนนะคะ450 บาทบวกค่าจัดส่งนะคะ ค่าเก็บเงินปลายทางนะคะเหมาอยู่ที่50 บาทนะคะเซตนี้3ผืนนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะเราก็จะใส่ถุงแฟลตแบบนี้ไปให้นะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะรับเป็นเซตใหญ่ค่ะเซตใหญ่จัมโบ้แบบนี้6ผืนค่ะเซตใหญ่จัมโบ้แบบนี้6ผืนคุณลูกค้าขา6ผืน900 บาทเท่านั้นนะคะ6ผืน900 บาทคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ6ผืนคุณลูกค้าขาผืนละ150 บาท รุ่นนี้นะคะไซส์นี้นะจัดส่งนะคะจัดส่งสินค้านะคะผ้าไทยสวยๆผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่แบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าคะ6ผืนค่ะ6ผืน900 บาท6ผืน900 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคุณลูกค้าคะ6ผืนแบบนี้เราจะแพ็คใส่ถุงแฟตนะคะ เป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ให้นะ คุณลูกค้าคะ6ผืน900 บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ ชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ ชอบงาน packing แบบไหนก็บอกได้คุณลูกค้าคะรุ่นนี้นะ6ผืนค่ะเนี่ยเห็นไหมอยู่ในถุงเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าคะ6ผืน900 บาท6ผืน900 บาท รุ่นนี้ไม่มีค่าจัดส่งคุณลูกค้าคะโปรนี้ไม่มีค่าจัดส่งนะ เพราะว่านะคะเราใส่ถุงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ6ชิ้นสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าเดี๋ยวนุ่มมีผ้าให้เลือกนุ่มมีผ้าให้เลือกทั้งหมด10เฉดสีนุ่มมีผ้าให้เลือกทั้งหมด10เฉดสีคุณลูกค้านะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากเลือกลายผ้าเองคุณลูกค้าจ๋า 0890416008 เบอร์โทรเบอร์นี้นำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยค่ะนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะ add ไลน์เข้ามานะคุณลูกค้าจ๋าถ้าอยากเลือกผ้าเองนะต้องมีแอปพลิเคชันไลน์เท่านั้นต้องขอแจ้งแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่มีแอปพลิเคชันไลน์นุ่มขออนุญาตเลือกสีให้นุ่มขออนุญาตคละสีให้นะคะคุณลูกค้านะเนี่ยเวลาการแพ็คนะคะเราก็จะแพ็คใส่ถุงแฟลตแบบนี้ให้แบบนี้เลยนะคะได้6ชิ้นนะสำหรับถุงแฟลตใบใหญ่แบบนี้นะจะได้ทั้งหมด6ชิ้นค่ะคุณลูกค้าคะจ่ายเพียง900 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าไม่ต้องโอนนะคุณลูกค้าเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาผ้านะคะจะนำไปแปรรูปไม่ว่าจะเป็นเสื้อไปเป็นกระโปรงผ้าถุงนะคะคุณลูกค้าขาตัดได้นะตัดกางเกงก็ได้ตัดเสื้อก็สวยตัดกระโปรงยิ่งสวยตัดเป็นกระเป๋าอะค่ะทำเป็นกระเป๋าได้เพราะว่าเนื้อผ้าหนานุ่มนะเนื้อผ้าหนานุ่มตัดออกมาแล้วสวยมากนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 นะคะเราจะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยแล้ววันนี้คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะมองหาของที่ระลึกงานเกษียณของที่ระลึกงานเกษียณสั่งทำนะคะ50 ชิ้นขึ้นไป50 ชิ้นขึ้นไปเรามีราคาโปรโมชั่นเรามี โปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมให้ด้วยคุณลูกค้าจ๋าป้ายชื่อตรงนี้เดี๋ยวเราจัดทำให้ packing สวยๆให้ฟรีจัดส่งให้ฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 คุณลูกค้าคะเราได้เห็น2เฉดสีแล้วใช่ไหมเราได้เห็น2เฉดสีแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มนะคะขออนุญาตให้ดูให้ชมเพิ่มเติมก่อนนะนี่เลยนะคะมีแต่สีสวยๆรอบนี้นะคะได้ผ้ามามีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณลูกค้าขานี่ไงเดี๋ยวนุ่มให้ดูก่อนนะนี่ค่ะ ผืนนี้ก็จะเป็นน้ำเงินขาวผืนนี้ค่ะจะเป็นน้ำเงินขาวค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ราคาผืนละนะคะ150 บาทราคาผืนละ150 บาทคุณลูกค้าจะรับกี่ผืนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคุณลูกค้าคะวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษถ้าสั่งซื้อ3ผืนนะคะ500 บาทนะคุณลูกค้าคะสั่ง3ผืน500 บาทแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ6ผืนวันนี้900 บาทเท่านั้นค่ะ6ผืน900 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลยคุณลูกค้าขามีสีละ10นะมีนะคะมีลายนะคะมีสีละ10ผืนคุณลูกค้าชอบกี่สีชอบกี่ชิ้นนะคะอยากได้กี่ชิ้นอยากจะใช้กี่ชิ้นก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มดูให้นะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจวันนี้ค่ะกับงานผ้าไทยสวยๆมีลายเล็กด้วยนะ รอบนี้มีได้ลายเล็กมาด้วยนะอันนี้จะเป็นเขียวขาวอันนี้จะเป็นเขียวขาวสวยอะนะคะเขียวครีมครีมเขียวขาวครีมอะไรประมาณนี้คุณลูกค้าคะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเปิดให้ดูก่อน สวยนี่ค่ะผ้าเนื้อนิ่มมากเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าผ้าเนื้อนิ่มๆเลยนะคะนี่เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเนื้อนุ่มๆนะไม่ใช่เนื้อผ้ามันเงานะไม่ใช่เนื้อผ้ามันเงานะคุณลูกค้าขารุ่นนี้ค่ะเป็นงานผ้าขาวม้านะคะผ้าฝ้ายพรีเมียมคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายเส้นใหญ่นะคะสามารถนำไปออกแบบดีไซน์นะคะแปรรูปได้หลากหลายรูปแบบมากๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าชุดเดทอะไรเงี้ยซื้อเลยคุณลูกค้าขาถ้าเป็นชุดเดทเป็นเสื้ออะไรเงี้ยซื้อ2ผืนนะใช้2ผืนค่ะตัดได้เลยใช้2ผืนตัดได้เลยตัดเสื้อค่ะตัดชุดเดทก็ได้ค่ะใช้2ชิ้นค่ะ โอเคนะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเผื่อคุณลูกค้าบอกว่าชอบลายเล็กๆเนาะแล้วก็แบบว่าซื้อ2ผืนใช่ไหมจะเอาอะไรเนี้ย2ผืนอะไรเงี้ยค่ะบอกได้เลยนะแจ้งกับแอดมินได้เลยถ้าคุณลูกค้านะคะมีแอปพลิเคชัน LINE ไม่ใช่ปัญหาเลยเราสามารถส่งรูปทั้ง10เฉดสีอัปเดตล่าสุดให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมได้เลยนะคะคุณพี่สามารถเลือกได้เลยอย่างเช่นอยากได้สีเขียวแบบนี้4ผืนเลยคุณลูกค้าก็ยังสามารถสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆด้วยนะคะอย่าลืมนะเข้าชมเข้าช็อปรีวิวสินค้านะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะทางนี้เลยช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเนี่ยแหละค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะมีผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากมายเลยให้คุณลูกค้าได้ดูได้ช็อปกันทุกๆวันด้วยนะคะคุณพี่จ๋าขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยเหรออยู่ในอำเภอเมืองค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอยู่ห่างจากหอโหวดบึงพลาญชัยเพียงแค่นะ2 กิโลเมตรเท่านั้นคุณลูกค้าขาชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านะคะนำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะ มีทั้งหมด 10 เฉดสีค่ะโอเค อันนี้จะเป็นสีที่2เนาะจะเป็นเขียวครีมนะคะ คุณลูกค้าขาจะเป็นลายเล็ก ๆ แบบนี้นะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชอบเฉดสีไหนก็เลือกได้เลย ชอบเฉดสีไหนก็เลือกได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เรามีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมาย คุณลูกค้าขาเรามาต่อกับสีนี้เลย สีนี้สวยเข้าตามากๆ สีนี้จะเป็นสีส้มนะ สีนี้จะเป็นสีส้มค่ะ ดูสีส้มก่อนนะนี่เลย สดใสมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่แบบว่าชอบสีสดๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบสีสดๆสีสันสดใสคุณลูกค้าขาผืนนี้สีส้ม จะเป็นสีส้มขาว สีส้มขาวสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเนาะกดไลค์นะคะ กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ รอคุณลูกค้าอยู่ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยชอบเฉดสีไหนเลือกได้ ถ้ามีแอปพลิเคชันไลน์เดี๋ยวนุ่มส่งรูปให้เลือก ถ้ามีแอปพลิเคชันไลน์เดี๋ยวนุ่มส่งรูปให้เลือกค่ะนุ่มมีรูปทั้งหมด 10 เฉดสีละเดี๋ยวนุ่มนะคะก็จะถ่ายใช่ไหมถ่ายแล้วก็ส่งให้คุณลูกค้าดูด้วยนะ ชอบผืนไหนบอกนะ ชอบผืนไหนสั่งซื้อได้เลยค่ะ เลือกได้ <laughs> จะรับนะคะเป็นเซต3ผืน500 หรือว่า6ผืน900 ก็ได้แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกซื้อเลยนะคะ คุณลูกค้านะผืนนี้ค่ะ สีส้มขาวจ้าสวยสดใสมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยเนาะมาต่อกับสีแดงขาวจ้ะมาต่อกับผ้าเซตนี้ค่ะ สีแดงขาวคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีแดงนะ นี่เลยผืนนี้ก็สวยนี่นะคะ มีทั้งหมดนะคะ10 ผืนค่ะ ได้มาทั้งหมด 10 ผืนค่ะ จะรับกี่ผืนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ตอนนี้ยังมีครบทั้ง 10 เฉดสี ตอนนี้ยังมีครบทั้ง 10 เฉดสี คุณลูกค้าสามารถนะคะ เลือกได้นะ คุณลูกค้าขาช่วงนี้ยังเลือกได้อยู่นะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าหมดแล้วนุ่มก็จะบอกนะว่าตอนนี้เหลือ 9 สีนะ ตอนนี้เหลือ 8 สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะยังมีครบทั้ง 10 เฉดสี คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะ สั่งซื้อ 10 ผืนก็ 1,500 บาทค่ะ บอกว่ารับ 10 สีเลย <laughs> บอกว่ารับทั้ง 10 สีเลยใช่ไหมได้เลยจ้ะพี่ สั่งซื้อทั้ง 10 สีเลยนะคะ 1,500 บาทนะคะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะอันนี้จะเป็นแดงครีมนะคะ คุณลูกค้าจ๋าผืนนี้จะเป็นแดงครีมสวยค่ะผืนนี้สวยมากนะคะ 0890416008 คุณลูกค้าขาเบอร์โทรศัพท์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ มีเบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ หรือว่านะคะ จดเบอร์โทรศัพท์ไว้เมมใส่เครื่องไว้เลยแม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าขาช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าเซฟไว้แบบนี้ก็ได้ เวลาคุณลูกค้าจะซื้อสินค้า คุณลูกค้าก็จะได้โทรมานะ คุณลูกค้าจ๋า 0890416008 กรณีคุณลูกค้าอยากเลือกผ้าคุณลูกค้าต้องมีแอปพลิเคชัน LINE เท่านั้นเราไม่สามารถส่งให้คุณลูกค้าดูได้นะคะถ้าคุณลูกค้าไม่มีแอปพลิเคชัน LINE นะคุณลูกค้าคะแต่ถ้าเป็นผ้าแบบนี้เราก็คะสีไปเลยก็ได้เพราะว่าสวยอยู่แล้วเพราะว่าคุณลูกค้าก็ได้ดูได้ชมอยู่ในตอนนี้อยู่แล้วนะคะคุณลูกค้านะซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกของรับไหว้งานแต่งคุณพี่จ๋าสุดคลาสสิกนะคะขอบอกเลยว่าสุดคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยคุณลูกค้าอยากได้เฉดสีไหนบอกได้เลยนะอยากได้เฉดสีไหนเลือกได้เลยคุณลูกค้าขาตอนนี้ยังมีให้เลือกครบทั้งหมด10เฉดสีนะจะรับ10ผืนก็ 1,500 บาทค่ะ 1,500 บาทคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มแพ็คให้นะคะแพ็คเป็นม้วนแบบนี้แหละแพ็คเป็นม้วนแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยเผื่อคุณลูกค้านะคะนำไปส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากเนาะได้เลยจ้าขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะแต่ถ้าสั่งซื้อ3ผืนนะคุณลูกค้าขาขออนุญาตบวกค่าจัดส่งเพิ่มเติม50 บาทนะคะ3ผืน500 บาทนะแต่ถ้า6ผืนนะเป็นแพ็คเหมือนที่นุ่มทำไว้ใช่ไหมก็900 บาทเท่านั้นแหละค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ10ผืนเลย 1,500 บาทคุณลูกค้าขาจากปกติผืนละ180 บาทวันนี้ลดพิเศษสุดๆให้เลยคุณลูกค้าขาอยากให้คุณลูกค้านะคะได้มีผ้าขาวม้าอีกหนึ่งรูปแบบผ้าขาวม้าเนื้อหนานุ่มแบบนี้คุณลูกค้าบางท่านยังไม่เคยใช้นะยังไม่เคยได้สัมผัสเนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้ใช่ไหมเนื้อผ้าฝ้ายนะคะจะเป็นฝ้ายนุ่มๆแบบนี้จะเป็นเนื้อฝ้ายหนานุ่มแบบนี้ค่ะจะเป็นเนื้อฝ้ายหนานุ่มแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้นะคะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดฝนตกอยู่นะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆนะคะพี่ๆท่านใดอยู่จังหวัดอะไรฝนตกไหม นะคะ say hello ทักทายเข้ามานะคะแจ้งข่าวนะคะแจ้งข่าวข้อมูลเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะคะพี่ๆทุกๆท่านได้ด้วยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะลายนี้ก็สวยอันนี้จะเป็นลายเล็กลายเล็กรอบนี้เหรอได้1 2ได้3ลายเลยนะได้3สีเนาะคุณลูกค้าค่ะอันนี้จะเป็นเขียวเขียวขาวใช่ไหมอันนี้จะเป็นนะคะ มันจะเป็นเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นม่วง เริ่มต้นจากม่วงก่อนเนาะม่วงขาวเขียวชมพูใช่ไหมอันนี้จะเป็นสีน้ำเงินไหมคะแล้วก็จะเป็นสีม่วงนะคุณลูกค้าคะสวยเห็นไหมแบบมีสีแดงด้วยผืนนี้มีความหลากหลายมากนะคะรุ่นนี้สีนี้นะคะผ้าผืนนี้มีความหลากหลายมากๆผ้าผืนนี้มีความหลากหลายมากๆเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตให้ดูใกล้ๆด้วยผ้าผืนนี้สวยนี่ค่ะ ผ้าผืนนี้สวยถ้าไปตัดเป็นชุดนะถ้าไปตัดเป็นชุดเดทอะไรเงี้ยก็จะมีความสวยมีความสดใสด้วยนะคะคุณลูกค้าขามีความสวยมีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะคะคุณลูกค้าขาอันนี้จะเป็นขออนุญาตบอกเลยว่าอัปเดตลายผ้าล่าสุดขออนุญาตบอกเลยว่าอัปเดตลายผ้าล่าสุดคุณพี่จ๋าคุณพี่สามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยนะอยากตัดเสื้ออยากตัดกระโปรงอยากตัดชุดเดทแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยอยากตัดเป็นเดทสั้นเดทยาวบอกนะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามราคาได้เลยนะคะ0890416008 ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะคุณลูกค้าขา say hello ทักทายเข้ามาได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มารีผ้าไทยด้วยนะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้แหละค่ะมีมาอัปเดตให้ดูให้ชมก่อนวันนี้นะคะเพิ่มเติมเข้ามาอีก200ผืนวันนี้เพิ่มเติมเข้ามาที่หน้าร้านอีก200ผืนนะคะคุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยขอบพระคุณนะ ผืนนี้เหรอขนาดหน้าผ้า80เซนค่ะความยาว200เซนติเมตร โอเคขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้าจ๋า say hello ทักทายเข้ามาได้เลยกดนะคะคำว่าส่งเข้ามาได้เลยจะได้ทราบเนาะว่าคุณลูกค้านะคะช่อง YouTube ช่องไหนที่เข้ามารับดูรับชมทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราอยู่นะคะก็เพื่อเป็นการโปรโมทช่อง YouTube ของคุณลูกค้าด้วยนะคะทักทาย say hello เข้ามาได้เลยกดคำว่าส่งเข้ามาได้เลยถ้าดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้มันจะมีปุ่มอยู่คุณลูกค้าคะนะคะคุณลูกค้าสามารถกดเข้ามาได้เลยกดคำว่าส่งเข้ามาได้เลยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆด้วยนะคะ say hello ทักทายเข้ามาได้เลยฝนตกหรือเปล่าจ๊ะตอนนี้เหรอคะหน้าร้านนะคะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดฝนตก โอ้โหฝนตกเยอะเหมือนกันนะฝนตกหนาอยู่นะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยังไม่ครบใช่ไหมยังไม่ครบ10เฉดสีได้เลยเดี๋ยวไปต่อเลยค่ะคุณพี่จ๋าแล้วไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะคะเรามีหลายสีเรามีหลายสีหลายเฉดให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมด้วยเนาะคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะสีส้มครีม ผืนนี้จะเป็นลายกลางๆนะคุณลูกค้าขานี่เลยนะคะ สวยไหมอันนี้จะเป็นส้มครีมค่ะสีส้มครีมมีความสดใสสีส้มครีมมีความสดใสเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบสีสันสดใสคุณลูกค้าคะแนะนำอีกหนึ่งผืนแนะนำอีกหนึ่งผืนแนะนำอีกหนึ่งเฉดสีค่ะคุณลูกค้าขาสวยขนาดหน้าผ้า80เซนความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรค่ะสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะคะใช้แทนผ้าใช้เป็นผ้าขนหนูได้เลยใช้แทนผ้าเช็ดตัวเนาะเป็นผ้าเช็ดตัวสวยๆใช่ไหมหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าที่บ้านน่ะแบบว่าทำเป็นบ้านเรือนไทยใช่ไหมแล้วแบบว่าอยากได้เป็นผ้าม่านคุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัด นำไปเย็บมุมนิดนึงอ่ะเพื่อที่จะได้ใส่ตรงสายสลิงหรือว่าจะเป็นแบบว่าขาเนาะขาของคานที่เป็นผ้าม่านอย่างเงี้ยก็สามารถนำไป match ได้นำไป mix and match ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าคุณลูกค้านะคะบอกว่าอยากนำไปตัดชุดเห็นนุ่มใส่ที่เป็นผ้าขาวม้าใช่ไหมอันนี้สวยนะเนื้อผ้าดีเนื้อผ้าหนานุ่มค่ะตัดเสื้อนะคะตัดกางเกงเนื้อผ้าอยู่ทรงสวยมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยให้นุ่มด้วยนะคะผืนนี้จะเป็นส้มครีมค่ะสวยสดใสค่ะสวยสดใสมากๆนะคะมีทั้งหมด10เฉดสีมีทั้งหมด10ลายค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยให้ด้วยนะชอบนะคะผ้าไทยรูปแบบไหนก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้นะคุณลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้ค่ะสั่งซื้อ3ผืน สั่งซื้อ3ผืน500บาท จากปกติราคาผืนละ180บาทใช่ไหมแล้วก็นะคะมีโปรโมชั่นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น6ผืนนะคะ6ผืน900บาทหรือว่าคุณลูกค้าจะรับ10ผืนเลย10ผืน1,500บาทจ้ะ10ผืน1,500บาทคุณลูกค้าค่ะก็จะได้ทั้งหมด10เฉดสีสวยไม่ซ้ำเลยโอเคไหมขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่า อยากได้สีละ2ผืนแบบนี้แล้วอยากเลือกใช่ไหมอยากเลือกผ้าเองคุณลูกค้าจ๋าเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0890416008 คุณลูกค้านะคะสามารถนำไปเพิ่มเพื่อนนะนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลย add ไลน์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เฉดสีเขียวน้ำตาลเฉดนี้สีเขียวน้ำตาลสวยนุ่มชอบความคลาสสิกนะคะถ้าชอบสีคลาสสิกเหมือนนุ่มคุณลูกค้าขาเป็นอีกเฉดสีที่สวยเป็นอีกหนึ่งเฉดสีที่มีความแปลกใหม่สวยงามมากๆเพราะว่าทอแต่ละครั้งได้ไม่เหมือนเดิมนะ ทอมาแต่ละครั้งได้ไม่เหมือนเดิมคุณลูกค้าขาทอมา1ครั้งจะได้ผ้าทั้งหมด20ผืนทอมา1ครั้งจะได้ผ้าทั้งหมด20ผืนนะคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะมีสีละ10ผืนเพราะว่านะคะ10ผืนนะเขาเหมาไปหมดแล้วเนาะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้ค่ะเหลือนะคะสีละ10ผืนลายละ10ผืนเท่านั้นถ้าคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสีเขียวน้ำตาลค่ะ จะเป็นเฉดพาสเทลจะเป็นเฉดพาสเทลสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะสนใจนำไปทำอะไรซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะอย่าลืมนะ50ชิ้นขึ้นไป50ชิ้นขึ้นไปนะคะคุณลูกค้าจ๋าโลโก้ตรงนี้ข้อความนะเดี๋ยวของเราจะทำให้ฟรีอย่างเช่นคุณลูกค้าบอกว่าของที่ระลึกงานเกษียณนะคะใส่ชื่อโรงเรียนใส่วันที่ข้อความสูงสุด4บรรทัดใช่ไหมแล้วเราก็จะแพ็คให้สวยๆแบบนี้นะจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะทำป้ายชื่อให้ฟรี packing สวยๆแบบนี้ให้ฟรีและที่สำคัญจัดส่งฟรีด้วยค่ะแต่งานออเดอร์มีมัดจำ 50% อย่างเช่นนะคะค่างาน 5,000 บาทคุณลูกค้าต้องโอนมัดจำ 2,500 บาทงานเสร็จเราก็จะส่งรูปให้คุณลูกค้าก็โอนในส่วนที่เหลือแล้วค่าจัดส่งไม่ต้องเสียค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราจัดส่งให้ฟรีเลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะสำหรับงานออเดอร์แบบนี้นะคะเพราะว่ายอดนะคะสั่งซื้อจะเยอะเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นราคาพิเศษให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 นะจ๊ะเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยดูสิสวยมากเลยใช่ไหม ฝนตกฝนตก นี่อันนี้ก็สวยอันนี้จะเป็น3สีผ้าขาวม้า3สีจะมีเขียวมีขาวแล้วก็ส้มด้วย <laughs> มีเขียวมีขาวแล้วส้มค่ะมีเขียวมีขาวมีส้มค่ะคุณลูกค้าจ๋ากดไลค์กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะชอบเฉดสีไหนเลือกได้ชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลยค่ะสวยสวยทุกผืน สวยทุกสีเลยใช่ไหมรับ10ผืนเลยเนาะ รับ10สีได้เลยค่ะ10สี 1,500 บาท10ผืน 1,500 บาทนะคะคุณลูกค้านะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้ก็3เฉดสีเช่นเดียวกันจะเป็นน้ำเงินครีมแดงจะเป็นน้ำเงินครีมแดงค่ะ สวยเห็นไหมแล้วก็อีกหนึ่งผืนสุดท้ายคุณลูกค้าขาผืนที่10สีที่10วันนี้นะคะกับเรนโบว์สายรุ้งนะคะเรนโบว์สายรุ้งของเรา <laughs> สวยมากเนี่ยค่ะ นี่ให้ดูก่อนเลยนะคะ ถ้าเป็นลายเล็กๆอย่างเงี้ยเนื้อผ้าจะนุ่มมากนะคะ เนื้อผ้าจะนุ่มมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ ก็รีดนะคะ ก่อนนำมาใช้งาน ผ้าจะนุ่มฟูแล้วก็สวยงามมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะรับไปใช้งานในรูปแบบไหน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะ คุณลูกค้าคะซื้อเป็นของขวัญของฝากของรับไหว้งานแต่งแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่ดีงามมากๆ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นเนื้อฝ้ายนุ่มๆแบบนี้ เนื้อฝ้ายนุ่มๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคะขอบอกก่อนว่าคุณลูกค้าได้ใช้แล้วติดใจแน่นอน คุณลูกค้าได้ใช้แล้วติดใจแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าคะมีทั้งหมด10เฉดสี คุณลูกค้าจะรับกี่สีจะรับกี่ผืนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาโปรโมชั่นเริ่มต้น3ผืน500 บาทค่ะโปรโมชั่นเริ่มต้น3ผืน500 บาท คุณลูกค้าจะรับกี่ผืนก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะ ซื้อเป็นของขวัญของฝาก ซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ซื้อไปใช้คุณลูกค้าขาดีผ้ามันนุ่ม <laughs> นุ่มมาแนะนำให้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าผ้าเนื้อนุ่มค่ะ ผ้าเนื้อนุ่มมากๆด้วยนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้ลองใช้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามเนาะกับโปรโมชั่นสินค้าในวันนี้ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่นะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ขนาดหน้าผ้า 80 เซนความยาวอยู่ที่ 200 เซนติเมตรคุณลูกค้าขาสามารถนำไป ประยุกต์ปรับใช้ได้หลากหลายรูปแบบมากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ อย่าลืมนะ คุณลูกค้าจ๋านุ่มหมักก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะ คุณลูกค้าจะสั่ง 100 ชิ้น 200 ชิ้น 300 ชิ้น เราก็จะแพ็คสวยๆแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลย และที่สำคัญมากไปกว่านั้น ป้ายชื่องานตรงนี้เป็นของคุณลูกค้านะคะ ป้ายชื่องานตรงนี้เป็นของคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งข้อมูลเข้ามาได้เลย 50 ชิ้นขึ้นไปแค่นั้นแหละค่ะ 50 ผืนขึ้นไปแบบนี้คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวจัดทำให้ป้ายชื่องานตรงนี้เป็นของคุณลูกค้าเอง คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ จะรับกี่ผืนจะนำไปใช้งานรูปแบบไหน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะ ที่มีแอปพลิเคชัน LINE นะ คุณลูกค้าขาเห็น QR code ของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็สามารถสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะ นี่ไง3ผืน จะแพ็ค3ผืนแบบนี้ให้นะ 3ผืน500 บาทค่ะ 3ผืน500 บาท คุณลูกค้าขาพร้อมส่งมากๆ คุณลูกค้านะคะ อยากได้กี่ผืนนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นเซตเริ่มต้นเนาะ3ผืน500 บาท สวยคลาสสิกมากๆ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ อยากเลือกผ้าใช่ไหมอย่าลืมนะ add ไลน์เข้ามาเลยเบอร์โทรนี้แหละ 0890416008 สามารถนะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลย แล้วก็ทักแชทนะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์เข้ามาได้ด้วย ขอบพระคุณ